ชัวร์ครับส่งไปแล้วกลุ่มกล้วยหอม นะกลุ่มกล้วยหอมครับตั้งจิตตั้งใจไปแล้วครับ ตั้งจิตตั้งใจไปแล้วกลุ่มหวานเย็นหวานเย็นก็ไปนะครับยังไม่มีกลุ่มไหนที่จะหล่นครับเอาตัวแทนกลุ่มตามเลยครับตัวแทนกลุ่มตาม ยังเอาหล่นครับหล่นแล้วครับหล่นแล้วครับนี่มาเริ่มตรงนี้ครับ มาเอาอย่างเงี้ยตรงนี้หล่นแล้วเริ่มต้นใหม่ครับกลุ่มแครอทหล่นแล้วนะครับ ส่วนกลุ่ม กล้วยหอมยังไม่หล่นครับกลุ่มกล้วยหอมก็ยังไม่หล่นตอนนี้ไปเรื่อยๆครับช้าๆชัวร์ๆครับตามมาด้วยกลุ่มหวานเย็นครับกลุ่มหวานเย็นกลุ่มหวานเย็นมาเป็น อันดับสองครับตอนนี้ กลุ่มที่หล่นก็คือกลุ่มแครอทครับแครอทอยู่อันดับท้ายอยู่เอาหล่นครับเอาหล่นกลุ่มไหนหล่นครับกลุ่มหวานเย็นครับหวานเย็นหล่นตรงไหนเริ่มต้นใหม่ตรงนั้นครับหวานเย็นหล่นนะครับตอนนี้กลุ่มที่ยังไม่หล่นเลยคือกลุ่มกล้วยหอมครับกล้วยหอมนำอยู่ครับกล้วยหอมนำอยู่ตอนนี้กล้วยหอมนำอยู่ครับกำลังจะเข้าโค้งแล้วครับกล้วยหอมเอาหล่นอีกแล้วครับหล่นอีกแล้วกลุ่มหวานเย็นหล่นอีกแล้วครับแครอทมาที่สองครับตอนนี้แครอทมาที่สองเอาหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่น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 ไม่หล่นครับเอาไปต่อครับกำลังตีโค้งครับตอนนี้กำลังตีโค้งเข้าโค้งนะครับตอนนี้ผ่านโค้งมาแล้วกลุ่มแครอทอยู่ตรงไหนครับแครอทอยู่ไหนแครอทถึงไหนครับ แครอทถึงไหนตอนนี้หวานเย็นยังไม่ร่วงยังไม่หล่นครับแครอทอยู่ที่สองครับตามมาด้วยหวานเย็นหวานเย็นกับแครอทยังสูสีกันครับเอาไปแล้วครับได้แล้วครับตอนนี้ได้แล้วครับกลุ่มแครอทแครอทได้แล้วหวานเย็นก็มาแล้วครับตอนนี้ตีคู่กันมาตอนนี้ผู้นำยังเป็นกลุ่ม กล้วยหอมอยู่ครับกล้วยหอมนำอยู่กล้วยหอมนำอยู่กล้วยหอมนำอยู่ตามมาด้วยกลุ่มหวานเย็นครับหวานเย็นมาที่สองหวานเย็นมาที่สองอันดับสามแครอทครับอันดับสามแครอทอันดับสามแครอท เอาตีโค้งนะครับเอาหล่นอีกแล้วครับกลุ่มหวานเย็นหวานเย็นหล่นอีกแล้วครับตอนนี้เข้าโค้งนะครับเข้าโค้งผ่านโค้งไปแล้วครับกลุ่มแครอทแครอทผ่านโค้งผู้นำยังเป็นกล้วยหอมครับกล้วยหอมนำอยู่กล้วยหอมนำอยู่ครับสี่คนสุดท้ายกล้วยหอมสี่คนสุดท้ายเป็นยังไงครับสี่คนสุดท้ายของกล้วยหอมกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับสี่คนสุดท้ายเอาหล่นหล่นหลอดหล่นครับหลอดหล่นยางยืดไม่หล่นไม่เป็นไรครับเอามาแล้วครับเอาแครอทแรงขึ้นมาแครอทไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้แครอทบี้ขึ้นมาแครอทบี้ขึ้นมาเอาแครอทบี้ขึ้นมาแล้วครับแครอทบี้ขึ้นมาหวานเย็นหนี กล้วยหอมหนีกล้วยหอมหนีกล้วยหอมหนีแล้วสองคนสุดท้ายแครอทแครอทเอาคนสุดท้ายคนสุดท้ายหล่นไม่หล่นร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่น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  ร่วงร่วงเอาหล่นอีกแล้วครับแครอทหล่นเอาคนสุดท้ายกล้วยหอมกล้วยหอมคนสุดท้ายยืนขึ้นครับยืนขึ้นเข้าเส้นชัย เอานั่งลงครับ ต่อไปครับกลุ่มอื่นเป็นยังไงกลุ่มอื่นส่งต่อแล้วครับเข้าเอาคะแนนครับกลุ่มอื่นถึงไหนแล้วครับ มาแล้วครับกลุ่มหวานเย็นหวานเย็นแครอทอยู่ไหนครับแครอทถึงตรงไหนชูมือด้วยถึงตรงไหนหล่นตรงไหนแครอทอ้าวตรงนี้นะครับเหลืออีก5คนสุดท้ายครับสำหรับแครอทหวานเย็นหวานเย็นเหลืออีกประมาณ10คนครับ เอาหวานเย็นมาครับมีโอกาสได้คะแนนครับมีโอกาสได้ที่สองมีโอกาสได้ที่สองครับมีโอกาสได้ที่สองเอาตอนนี้แครอทเหลืออีก5คนสุดท้ายแครอทเหลืออีก5คนสุดท้ายครับตามมาด้วยหวานเย็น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 หันเฉียงเฉียงครับหันเฉียงเฉียงหันเฉียงเฉียงฉี่เฉียงเฉียง หันเฉียงเฉียงครับเอาตอนนี้แครอทยังเหลืออีก5คนสุดท้ายครับมาแล้วครับแครอทแครอท4คนสุดท้ายครับ4คนสุดท้ายหวานเย็นไล่ขึ้นมาแล้วครับสูสีแล้วครับตอนนี้หวานเย็นสู้แล้วหวานเย็น4คนสุดท้ายหวานเย็น4คนสุดท้ายคนสุดท้ายแครอทแครอทร่วงไม่ร่วงร่วงไม่ร่วงเข้าเส้นชัยครับโอ้โห ตอนนี้หวานเย็นครับหวานเย็นอีก2คนสุดท้ายหวานเย็น2คนสุดท้าย เข้าเส้น ชัย ปรบมือให้หวานเย็นด้วยครับ อ้าวคะแนนในรอบแรกครับกลุ่มที่ เอามาดูภาพ replay ก่อนครับมาดูภาพ replay กลุ่มที่หล่นบ่อยที่สุดก็คือกลุ่มหวานเย็นครับแต่กลุ่มที่ไม่หล่นเลยรอบแรกครับสุดยอดมากครับรอบนี้จึงเข้าที่หนึ่งรับไปเต็มๆ15คะแนนได้แก่กลุ่มกล้วยหอม กลุ่มที่เข้าที่สองถึงแม้ว่าจะหล่นบ่อยแค่ไหนแต่หัวใจก็ยังสู้รอบนี้รับไปเต็มๆ10คะแนนได้แก่กลุ่มแครอท และช้ายังไงก็ยังเอาคะแนนกับเขาครับปรบมือให้กับกลุ่มหวานเย็นครับ5คะแนนครับ อ้าวรอบต่อไปครับเริ่มต้นที่ผู้ชายครับเริ่มต้นที่ผู้ชายผู้ชายยืนขึ้นครับ กล้วยหอม15ครับแครอท10หวานเย็น5รอบนี้คะแนนสูงขึ้นครับ รอบนี้คะแนนสูงขึ้นผู้ที่เข้าที่หนึ่งจะได้ทั้งหมด 20คะแนนครับ ที่2 10คะแนนที่3 5คะแนนครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เข้าที่หนึ่งครับจะมีโอกาสชนะ ในเกมนี้ครับ ผู้ชายส่งที่ผู้ชายเลยครับวนจนถึงผู้หญิงคนสุดท้ายเข้าเส้นชัยนะครับหล่นตรงไหนเริ่มต้นใหม่ตรงนั้นพร้อม 3 2 1 เริ่มครับ ไปแล้วครับตอนนี้รอบที่2คะแนนขึ้นสูงมาหน่อยครับอันดับ1 20คะแนน อันดับ2 อันดับ2 10คะแนนครับและอันดับ3 5คะแนนครับมาดูกันว่ากลุ่มไหนจะได้รับคะแนนไป อันดับที่1ตอนนี้เป็นกลุ่มหวานเย็นครับหวานเย็นมาแล้ว มาแล้วครับรอบที่2ครับกลุ่มที่นำอยู่เป็นกลุ่มหวานเย็นครับหวานเย็นนำอยู่ หวานเย็นไปถึงคนที่8แล้วครับตอนนี้หวานเย็นถึงคนที่8แล้วเอาหล่นครับหล่นกลุ่มกล้วยหอมหล่นครับไปสอดมาใหม่ครับไปสอดมาใหม่ นะหวานเย็นรอบนี้20คะแนนครับฉีกนำเลยทีเดียวครับรอบนี้ฉีกนำอยู่ครับผ่านไปแล้วประมาณ12คนครับ12คนห้ามใช้มือครับห้ามใช้มือใช้มือแพ้ฟาวนะครับ ใช้มือแพ้ฟาวครับคนไหนหล่นหล่นตรงไหนเริ่มต้นใหม่ตรงนั้นครับหล่นตรงไหนเริ่มต้นใหม่ตรงนั้นตอนนี้ผู้นำอยู่เป็นกลุ่มหวานเย็นหวานเย็นกำลังจะเข้าโค้งแล้วครับตอนนี้หวานเย็นกำลังจะตีโค้งครับตีโค้งร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นครับตีโค้ง120นะครับ ตีโค้งแล้วครับตีโค้งตีโค้งเข้าโค้งผ่านไม่ผ่านครับตอนนี้กำลังเข้าโค้งอยู่ครับเข้าโค้งอยู่ผ่านไม่ผ่านร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นนิดเดียวครับเอาผ่านพ้นไปครับตอนนี้กลุ่มอื่นเป็นยังไงครับแครอทแครอทกำลังจะเข้าโค้งครับแครอทมาที่2ที่3เป็นกลุ่มกล้วยหอมครับกล้วยหอมที่3ครับตอนนี้ผู้นำอยู่ผู้เอาหล่นครับเอาหล่นนะครับหวานเย็นหล่นหวานเย็นหล่นกล้วยหอมก็หล่นครับกล้วยหอมก็หล่นตอนนี้แครอทมาแล้วครับแครอทผ่านโค้งไปแล้วแครอทผ่านโค้งแครอทผ่านโค้งไปแล้วกล้วยหอมยังไปไม่ถึงไหนครับตอนนี้กล้วยหอมติดอะไรไม่ทราบนะครับสงสัยเครื่องสะดุดนะครับสงสัยเครื่องสะดุดลืมเติมน้ำมันเครื่องครับ ไปแล้วครับตอนนี้หวานเย็นตีคู่มากับแครอทแครอทมานำนะครับแครอทนำอยู่แครอทนำอยู่ครับตอนนี้เข้าผู้หญิงแล้วครับเข้าถึงรอบผู้หญิงแครอทนำอยู่ตามมาด้วยหวานเย็นหวานเย็นที่2แครอทที่1แครอทที่1แครอทที่1ครับตอนนี้เลย6คนสุดท้ายแครอทแครอทเข้าไม่เข้าร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นครับร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นแครอทมาแล้วครับตอนนี้เอาหวานเย็นก็มาหวานเย็นก็มาที่คู่กันมาครับหวานเย็นแครอทแครอทหวานเย็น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 ใครจะเข้าที่หนึ่งครับใครจะเข้าที่หนึ่งเอาหวานเย็นสามคนสุดท้าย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 หวานเย็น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 แครอทแครอทคนสุดท้ายคนสุดท้ายหวานเย็นหวานเย็นหวานเย็นแครอทแครอทเข้าเส้นชัย แครอทครับแครอทคนสุดท้ายแง่แง่งูงูยูแง่แง่แง่แครอทครับแครอทตอนนี้กล้วยหอมอยู่ไหนครับกล้วยหอมที่3ครับกล้วยหอมที่3แครอทคนสุดท้ายแล้วร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นเข้าเส้น เข้าเส้นชัย เอากล้วยหอมครับกล้วยหอม5 คะแนนครับกล้วยหอม5 คะแนนครับ กล้วยหอม5 คะแนนครับเหลืออีก4 คนสุดท้ายครับกล้วยหอมมาเรื่อยๆครับ กล้วยหอม3 คนสุดท้าย3 คนสุดท้าย2 คนสุดท้าย คนสุดท้าย เข้าเส้นยืนขึ้นด้วย เข้าเส้นชัยครับโอเคครับนั่งที่ครับ สรุปคะแนนครับในรอบนี้ มาเหนือคาดมากครับรอบนี้ ภาพรีเพย์ครับกลุ่มที่ผิดคาดที่สุดก็คือกลุ่มกล้วยหอมร่วงแล้วร่วงอีกหล่นแล้วหล่นอีกแต่กลุ่มที่หล่นแต่ยังมีหัวใจนักสู้ครับก็คือกลุ่มหวานเย็นรอบนี้จึงเข้าที่หนึ่งรับไปเต็มเต็ม20 คะแนนได้แก่กลุ่มหวานเย็น กลุ่มที่เข้าที่สองครับก็คือกลุ่ม เดี๋ยว ครับกลุ่มแครอทเข้าก่อนครับปรบมือให้แครอทครับ10 คะแนนครับ และ กลุ่มที่เข้าที่3ครับแต่ไม่ได้คะแนนครับ เนื่องจากใช้มือจับหลอดก่อนยืนครับแพ้ฟาวเลยไม่มีคะแนนรอบนี้ครับ ปรบมือให้กล้วยหอมครับ0 คะแนนครับ ใช่ไหม เคารพกติกานะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ไม่เข้าเส้นชัยห้ามใช้มือจับหลอดนะครับ ครับมาแล้วครับหวานเย็น20กล้วยหอม0แครอท10ครับโอ้สูสีกันแล้วครับตอนนี้อ่ะรอบที่3ครับสลับฟันปลาครับ เอาหันหน้าเข้าหากันเหมือนตอนทานข้าวครับ รอบนี้จะเป็นพี่เลี้ยงครับมาสอดเอายางยืดนะครับ เอาพี่เลี้ยงยืนขึ้นครับอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับ ให้วิ่งมาแล้วมาสอดเอายางยืดส่งคนสุดท้ายแล้วไล่มาครับทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่สลับกันไปสลับกันมาจนถึงคู่สุดท้ายเข้าเส้นชัยนะครับพร้อม พร้อม คนสุดท้ายครับ กลับมาส่งแล้วก็คอยตามว่าหล่นตรงไหนถ้าหล่นตรงไหนก็มาสอดเหมือนเดิมสอดส่งตำแหน่งที่หล่นครับ ส่งให้เขาส่งมาครับทีละคู่สลับฟันปลาครับ ซึกแซกมา เอาโอเคนะครับ พร้อม 3 2 1 เริ่มครับ มาแล้วครับรอบนี้เป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงครับที่จะพาลูกกลุ่มไปสู่เส้นชัยครับ ยังไม่ได้ครับตอนนี้นะแครอทยังไม่ได้ครับแครอทยังสอดไม่ได้ครับแครอทยังสอดไม่ได้เอาห หล่นครับแต่กล้วยหอมหล่นครับกล้วยหอมหล่นแครอทได้แล้วครับตอนนี้กลุ่มที่นำเป็นหวานเย็นครับหวานเย็นมาแล้วหวานเย็นผ่านมาแล้วหนึ่งคู่ครับตามมาด้วยแครอทครับแครอทกำลังจะผ่านคู่ที่หนึ่งเอาล่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นหล่นอีกแล้วครับกลุ่ม กล้วยหอมเกิดอะไรขึ้นครับกล้วยหอมเกิดอะไรขึ้น กล้วยหอมหล่นสองรอบแล้วครับกล้วยหอมหล่นสองรอบแล้วห้ามใช้มือจับหลอดนะครับห้ามใช้มือจับหลอดจับหลอดแพ้ฟาวนะครับ จับหลอดแพ้ฟาวนะครับระวังดีๆนะครับตอนนี้ ตำแหน่งที่หนึ่งยังไม่ชัดเจนครับระหว่างแครอทกับหวานเย็นหวานเย็นกับแครอทยังสูสีกันส่วนกล้วยหอมยังอยู่ที่3ครับกล้วยหอมจะมีแรงปลายหรือเปล่าครับเครื่องยนต์แบบดีเซลหรือเบนซินครับ ตอนนี้ยังสูสีกันอยู่ครับระหว่างที่หนึ่งกับที่สองก็คือหวานเย็นกับแครอทหวานเย็นกับแครอทอย่าลืมนะครับจุดเข้าเส้นชัยที่เดิมนะครับจุดเข้าเส้นชัยคือตรงเสานะครับขยับมากเดี๋ยวเข้าเส้นชัยผิดที่ไม่ได้นะครับ เข้าเส้นชัยผิดที่ไม่ได้ครับเอาหล่นครับหวานเย็นหล่นหวานเย็นหล่นครับเอาแครอทก็หล่นครับเอาหล่นตรงไหนเริ่มใหม่ตรงนั้นเอากล้วยหอมครับเป็นโอกาสแล้วครับกล้วยหอม กล้วยหอมได้โอกาสแล้วครับกล้วยหอมตีตื้นเข้ามากล้วยหอมเร็วกล้วยหอมมาเอาสูสีแล้วครับตอนนี้กล้วยหอมกำลังจะแซงกล้วยหอมกำลังจะแซงแครอทกล้วยหอมกำลังจะแซงแครอทครับแซงไม่ได้แซงได้หรือไม่ได้แซงไปแล้วครับตอนนี้หวานเย็นก็ไม่ยอมหวานเย็นเหลืออีก5คู่สุดท้ายหวานเย็น5คู่สุดท้ายแครอท6คู่สุดท้ายส่วนแครอทเหลืออีกประมาณ7คู่นะครับตอนนี้โดนนำไปแล้วครับผู้นำอันดับหนึ่งได้แก่กลุ่มหวานเย็นครับหวานเย็นนำอยู่หวานเย็นนำอยู่นะครับตามด้วยที่สองกล้วยหอมหวานเย็นคู่ต่อคู่คนต่อคนนะตอนนี้แครอทบี้ขึ้นมาแล้วแครอทกล้วยหอมครับกล้วยหอมบี้ขึ้นมาแล้วหวานเย็นหวานเย็นสองคู่สุดท้ายหวานเย็นสองคู่สุดท้ายหวานเย็นสองคู่สุดท้ายเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นครับหวานเย็นคนสุดท้ายหล่นไม่หล่นร่วงไม่ร่วงเข้าเส้นชัยครับโอ้ เอามาดูหวานกล้วยหอมครับกล้วยหอมกล้วยหอมสองคู่สุดท้ายกล้วยหอมแครอทเป็นยังไงแครอทเป็นยังไงแครอทเหลืออีกสามคู่สุดท้ายแครอทสามคู่สุดท้ายกล้วยหอมกล้วยหอมสองคู่สุดท้ายครับกล้วยหอมสองคู่สุดท้ายของคู่สุดท้ายครับของคู่สุดท้ายจะเข้าไม่เข้าหล่นไม่หล่นเข้าไม่เข้าร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นครับแครอทมาเอาหล่นอีกแล้วครับแครอทแครอทร่วงบ่อยครับเกมสลับกันเข้าเส้นชัยครับกล้วยหอม เอาแครอทครับ เอาให้เข้าเส้นชัยครับอย่างน้อยๆ5คะแนนครับ อย่างน้อยๆ5คะแนนครับ5คะแนน ไปแล้วครับแครอทครับพวกเราทุกคนครับปรบมือให้กำลังใจแครอทนะครับ ยังสู้อยู่ครับหัวใจยังดีอยู่ครับ แต่นี้แครอทนะครับเหลืออีก3คู่สุดท้าย จะด้วยอะไรไม่ทราบครับหล่นแล้วหล่นอีกร่วงแล้วร่วงอีกนะมัน ท้อนให้เห็นนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ร่วงไม่ร่วงหล่นร่วงอีกแล้วสู้ต่อครับเอาให้เข้าเส้นชัยครับ นะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร สู้ให้จบครับเข้าเส้นชัยให้ได้ครับน้ำใจนักกีฬายังไงก็ต้องสู้ครับ แครอทครับสองคู่สุดท้าย ใจเย็นๆใจร่มๆครับ ดูสติดีๆนะครับขณะส่งเป็นยังไงครับตั้งสติดีๆครับมีสติในการรับในการส่งครับส่งแบบใจต่อใจ ไปแล้วครับคน คู่สุดท้ายแล้วครับคู่สุดท้ายเข้าเส้นชัยแล้วยืนขึ้นครับ คู่สุดท้ายสอดเข้าไป สอดเข้าไป สอดเข้าไปหล่นไม่หล่นเข้าเส้นชัยเอาปรบมือให้กำลังใจแครอทครับ รอบนี้ คนเก่งกลุ่มเก่งยังไงก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ นะรอบนี้ผู้ที่เข้าที่หนึ่งรับไปเต็มๆนะครับ30 คะแนนครับ อันดับ2 20อันดับ30นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เข้าอันดับหนึ่งครับในรอบนี้รับไป30คะแนนได้แก่กลุ่มหวานเย็น กลุ่มที่เข้าที่2ครับรับไป20คะแนนได้แก่กลุ่มกล้วยหอม และกลุ่มที่เข้าที่3นะครับรับไป10คะแนนครับน้ำใจนะครับแครอทครับ10คะแนนครับ ตัวแทนกลุ่มครับเก็บหลอดพอแล้วครับ สนุกกัน เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะเข้าวันจันทร์ครับเอาไปใช้ต่อ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราจะไปแช่กับน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับทำลายเชื้อโรค
เราจะไปใส่ตัวเนาะ เราก็ใช้ต่อรุ่นที่แล้วไงแบบนั้น
เก็บไว้ครับ เดี๋ยวยืดมัดดีๆครับ เอาไปไหนครับ
คิดใช่ไหม
1 นาทีรีบๆไปรีบๆมาครับ
Stop stop ตรงไหน stop ไปก่อน stop ไปก่อน
ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ขึ้นเอวขึ้นคอขึ้นไหล่ก็ได้ครับเปิดเสียงด้วยครับสาว พอแล้วครับพอแล้วครับแพ้แล้วครับ เหลือกลุ่มนี้ครับยังอยู่ครับ เหลือกล้วยหอมกับแครอทครับยังอยู่ เพิ่มลีลาได้ครับ มีลีลาอีก10 คะแนนนะครับถ้ามีลีลาขึ้นคอขึ้นไหล่ขึ้นแขนได้หมดนะฮะ ไปครับ เวลา 10 นาฬิกา 7 นาทีครับครบ ยังอยู่ครับยังอยู่ทั้งสองกลุ่มครับกลุ่มที่ไปก่อนแล้วก็คือกลุ่มหวานเย็นครับ หวานเย็นไม่เอาอันนี้ครับเอาอันอื่นก็ได้ โอ้โห กล้วยหอมครับยังนิ่งๆอยู่ครับยังไม่มีกลุ่มไหนมีลีลาครับยังไม่โชว์ครับอาจจะโชว์ในช่วง1 นาทีสุดท้ายก็ได้ครับ ผ่านไปแล้ว 10 นาฬิกา 6 นาทีครับเหลืออีกประมาณ1 นาทีกว่าๆครับ ยังอยู่ทั้งสองกลุ่มครับ ทั้งตัวครับมือห้ามหลุดส่งไปให้อีกฟิล์มลอดครับฟิล์มลอด ลอดยังไงก็ได้ครับหัวเข้าก่อนขาเข้าก่อนก็แล้วแต่แต่มือห้ามหลุดจากกันครับ มือหลุดจากกันแพ้ฟาวครับ ไปส่งคนต่อไปครับแบงค์ขาเข้าก่อนครับ เอาเข้าไปครับ เอาติดขาติดขา เอาขาใส่ก่อนสองข้างก่อน ขาเข้าสองข้างหรือหัวเข้าก่อนก็ได้แล้วแต่ครับ เอาแล้วชูขึ้นเข้าเส้นชัยครับจับชูขึ้นแล้วเข้าเส้นชัยแบบนี้นะครับ เอานั่งลงครับ เข้าที่ ชู วันเริ่มครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับตอนนี้ รอบแรกครับที่1 15 คะแนนที่2 5 คะแนนเอาที่2 10 คะแนนที่3 5 คะแนนนะครับ ไปครับไปครับมือห้ามหลุดนะครับจับกันจนกว่าจะเข้าเส้นชัยครับส่งแล้วก็ตามก็ห้ามหลุดนะครับ ส่งแล้วก็ห้ามหลุดนะครับ ส่งแล้วก็ห้ามหลุด ไปนะครับ ไปนะครับ ตอนนี้ ไปแล้วครับกลุ่มหวานเย็นครับหวานเย็นนำอยู่ครับตามมาด้วยกลุ่มกล้วยหอมครับกล้วยหอมที่สองแครอทที่สามทั้งสามกลุ่มสูสีกันครับสูสีกันสูสีกันครับสูสีกันตอนนี้หวานเย็นกำลังจะเข้าโค้งหวานเย็นเข้าโค้งแครอทก็เข้าโค้งแครอทเข้าโค้งหวานเย็นเข้าโค้งครับกล้วยหอมเข้าโค้งเข้าโค้งครับกล้วยหอมกล้วยหอมเข้าโค้งเข้าโค้งผ่านโค้งครับตอนนี้กล้วยหอมผ่านโค้งมาแล้วผ่านโค้งมาแล้วหวานเย็นกำลังจะผ่านโค้งครับออกมาแล้วครับแครอทก็ไม่ยอมครับแครอทก็ไม่ยอมไล่ขึ้นมาแครอทไล่ขึ้นมาแครอทไล่ขึ้นมาแครอทไล่ขึ้นมาผู้นำยังเป็นกล้วยหอมครับกล้วยหอมนำอยู่กล้วยหอมนำอยู่เอาแครอทแซงขึ้นมาแครอทรั้งขึ้นมาแครอทรั้งขึ้นมาแล้วตอนนี้ผู้เชียร์ห้ามใช้มือช่วยนะครับห้ามใช้มือช่วยนะครับ